สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ การคูณการหารเศษส่วนนะครับ โดยวันนี้ครูจะเริ่มจากการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ เป็นยังไงครับ เรามาดูกัน ครูก็จะทบทวนอันเก่าให้นักเรียนก่อนนะครับ ก็คือการบวกเศษส่วนนะครับ การบวกเศษส่วนเราจะบวกได้อย่างไรครับ การบวกเศษส่วนเราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถ นำตัวเศษมาบวกกันได้ในตัวอย่างอันนี้ที่ครูยกให้ก็คือเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2มีค่าเท่าไหร่ครับ เรานำตัวเศษเนี่ยมาบวกกันก็คือ1บวก1ส่วน2ได้เป็น2ส่วน2 2ส่วน2เราสามารถตัดให้ได้เป็น1ครับ ถ้าเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ1ส่วน6บวก1ส่วน6บวก1ส่วน6บวก1ส่วน6ในที่นี้ ตัวส่วนเหมือนกันทั้ง4จำนวนเลยใช่ไหมครับ เราก็จับตัวเศษมันมาบวกกันโดยที่ตัวส่วนคงเดิมครับ ก็คือ1บวกกัน4จำนวนนะครับ ส่วนนะครับส่วน6ก็ได้เป็น4ส่วน6ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้2ส่วน3โดยเอาแม่2มาตัด ก็เหลือ3เหลือ ครับ นักเรียนเห็นอะไรไหมครับว่า1ส่วน6เนี่ยมันมีกี่จำนวนครับ มี1จำนวน2จำนวน3จำนวน4จำนวนใช่ไหมครับ ถ้าครูเขียนการบวกแบบนี้ให้กลายเป็นการคูณจะได้เป็น4คูณ1ส่วน6โดยเรานำ4เนี่ยมาคูณกับตัวเศษตัวเศษของมันก็คือ1ก็ได้เป็น4คูณ1เป็นอะไรครับ เป็น4ส่วน6นำแม่2มาหาร ได้อะไรครับ ได้2กับ3เป็นเศษ2ส่วน3คำตอบเหมือนกับ ตัวบนเลยใช่ไหมครับ นักเรียนจะเห็นไหมครับว่าถ้าเราบวกเศษส่วนที่มันมีหน้าตาเหมือนกัน หลายๆครั้งเนี่ย มันจะยุ่งยากมากเลยใช่ไหมครับเราก็สามารถเขียนการบวกเนี้ยให้กลายเป็นในรูปของการคูณได้นะครับ และถ้าเป็นการคูณบ้างล่ะ5คูณ2ส่วน3เท่ากับอะไรครับเท่ากับเรานำ2ส่วน3มาบวกกันทั้งหมดกี่ครั้งบวกกันทั้งหมด5ครั้ง2บวก2บวก2บวก2 2ทั้งหมด5ตัวใช่ไหมครับ ตัวเศษตัวส่วนก็คือ3แล้วถ้าครู คิดแบบเป็นการคูณบ้างครับ ว่าการบวกเนี่ยมันบวกเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ นำ5มาคูณกับตัวเศษตัวเศษก็คือ2ก็จะได้เป็น10ส่วน3มีค่าเหมือนกันนะครับ แต่10ส่วน3มันเป็นเศษเกินเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ นะครับ9 7 1ข้อนี้ก็จะได้เป็น3 7 1 3 1เราก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ ลิสาดื่มน้ำครั้งละเศษ1ส่วน2แก้วจำนวน3ครั้งลิสาดื่มน้ำไปเท่าไหร่ครับ โจทย์ต้องการหาว่าอะไรครับหาว่าลิสาเนี่ยดื่มน้ำไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ โดยครั้งแรกลิสาดื่มน้ำไปเศษ1ส่วน2แก้วครั้งที่2ก็เศษ1ส่วน2แก้วครั้งที่3เศษ1ส่วน2แก้ว ลิสาเนี่ยดื่มน้ำ เท่ากันเลยนะครับทั้ง3ครั้ง เราสามารถนำมาทำอะไรกันได้เลยครับ นำ มาบวกกันได้เลยแถมยังตัวส่วน เหมือนกันอีกก็บวกกันได้เลย ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2ส่วนคงเดิมนำตัวเศษมาบวกกันนะครับ1บวก1บวก1ได้3ครับ3ส่วน2เนี่ยเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ การนำ2มาหาร3เหลือ1ก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน2ครับ นี่นักเรียนเห็นอะไรปะครับว่า มันเป็นจำนวนเหมือนกันกี่ตัวครับ3ตัว นะครับ3ครั้งเลย ถ้าเราต้องการจะให้เขียนเป็นในรูปของการคูณแล้วครับเราจะเขียนได้อย่างไรครับ เราก็จะเขียนได้ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ3คูณ3นะครับ ได้เป็น3คูณเศษ1ส่วน2ครับ เราก็นำ3มาคูณกับตัวเศษ ก็จะได้3คูณ1เท่ากับ3ตัวส่วนคงเดิม ก็จะได้เท่ากับ3ส่วน2เป็นเศษเกินแล้วก็ทำให้เป็นจำนวนขาดเหมือนเดิมคือคำตอบ2วิธีนี้มันจะได้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นลิสาดื่มน้ำไป1เศษ1ส่วน2แก้วครับ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเนี่ยเราทำได้โดยการนำจำนวนนับเนี่ยมาคูณกับตัวเศษโดย ส่วนคงเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับบ้าง รอบที่แล้วเราดูจำนวนนับมาคูณกับเศษส่วนนะครับก็จะคล้ายๆกัน มาดูตัวอย่างของโจทย์นะครับ เศษ2ส่วน3ของไข่ไก่15ฟองเป็นไข่ไก่กี่ฟอง โจทย์ให้อะไรมาครับให้ไข่ไก่มา15ฟองและโจทย์ต้องการหาอะไรหาว่าเศษ2ส่วน3เนี่ยมันเป็นไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองครับ โดยครูมีไข่ไก่ทั้งหมด15ฟอง ดูตัวส่วนเนี่ยส่วนมันคือ3ใช่ไหมครับ เราก็แบ่ง15เนี่ยให้เป็น3เราจะได้เป็น3กลุ่มกลุ่มละ5ฟองนะครับ แต่เดี๋ยวยังไม่เสร็จใช่ไหมครับโจทย์ต้องการหาอะไรครับหา2ส่วน3ครับไม่ได้หา3หา2ส่วน3ก็คือหา2จากทั้งหมดมี3มาครับก็จะได้ โจทย์ต้องการหาแค่2กลุ่มเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ ทั้งหมดกี่ฟองครับ1 2 3 4 5ได้ทั้งหมด10ฟองนะครับ แต่ถ้าเราเขียนในรูป สัญลักษณ์ของการคูณนะครับก็จะได้เป็น15คูณกับ เป็น2ส่วน3คูณกับ15นะครับเท่ากับ10ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการคิดว่า2ส่วน3คูณ15มันได้10จริงหรือไม่ครับโดยวิธีแรกนะครับ เรานำ2ส่วน3คูณ15นะครับโดยนำ2ที่เป็นตัว เศษมาคูณกับ15นะครับ 15 คูณ 2 ได้เลยครับ ได้ 30 ใช่ไหมครับนักเรียน ได้เป็น 30 ส่วน 3แล้วก็นำ30 ส่วน 3เนี่ยนำ3มาตัด ทั้งเศษและส่วน ก็จะเหลือเป็น 10 ส่วน 1 หรือ 10 ส่วน 1 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 2 กันบ้าง วิธีที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ แต่ครูจะไม่คูณไปเลย 15 เนี่ย เราสามารถตัด โดย 3 ได้นะครับ 3 ตัด 15 เลยนะครับ เหลือ 5 นะครับ ก็จะกลายเป็น2คูณ5 2คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 10 นะครับนักเรียน เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ เศษ2ส่วน3ของไข่ไก่15ฟองเป็นไข่ไก่10ฟองนะครับ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ หาผลคูณโดยการนำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษโดยที่ตัว ส่วนคงเดิมหรือนำตัวส่วนไปหารจำนวนนับก่อนแล้วจึงนำมาคูณกันนั่นเองนะครับต่อไปเป็นการ คูณเศษส่วนกับเศษส่วนบ้าง มีกระดาษที่ระบายสีอยู่เศษ1ส่วน2แผ่น แล้วนำส่วนที่ระบายสีแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันต้องการใช้ เพียง1ส่วนคิดเป็นอย่างไรเรามาดูครับ มีกระดาษ1แผ่น แบ่งเป็นเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2คือที่เราระบายสีนะครับ ก็จะได้ตามรูปนะครับ ต่อไปแล้วนำมาแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันเราจะแบ่ง เป็น3ส่วนเท่าๆกัน โดยเราต้องการใช้เพียงแค่1ส่วนของ3ส่วนที่เราแบ่งเท่านั้น นะครับ ก็จะเป็น เศษ1ส่วน3นะครับของเศษ1ส่วน2นั่นเอง เศษ1ส่วน3ของเศษ1ส่วน2เราจะเขียนแทนให้เป็น เศษ1ส่วน6นะครับมันได้เศษ1ส่วน6จริงไหมมาดูครับ มีทั้งหมดกี่ช่องครับ1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่อง ก็6ช่องก็จะเป็น ส่วน6ใช่ไหมครับแล้วเราต้องการหาแค่เท่าไหร่ครับ แค่นี้ก็คือ1ช่องก็เป็น1ส่วน6นักเรียน เรามาดูวิธีการคิดบ้างครับ จากรูปจะแสดงว่าเศษ1ส่วน3ของเศษ1ส่วน2จะมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน6จริงไหมมาดูกัน เราจะเขียนในรูปแบบ สัญลักษณ์ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน2นะครับ จะเท่ากับเศษ1ส่วน6ครับ วิธีการคำนวณนะครับก็คือ เศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน2ก็คือเราสามารถดำเนินการได้โดยการนำตัวเศษมาคูณกับตัวเศษตัวส่วนมาคูณกับตัวส่วนนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น1ส่วน6 1คูณ1เป็น1ตัวส่วนคือ3ส่วน2กับ2ครับ3คูณ2ก็ได้เป็น6ครับ เพราะฉะนั้นคิดเป็นเศษ1ส่วน6ครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนหาผลคูณโดยการนำตัวเศษมาคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนมาคูณกับตัวส่วนครับ โดยไม่ต้องทำให้ส่วนมาเท่ากันนะครับเหมือนการบวก การคูณนะครับจะต่างจากการบวกโดยการนำตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยมาคูณกันได้เลยส่วนการบวก เราต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาบวกกันครับ ครูก็จะให้การบ้านนักเรียนครับทั้งหมด5ข้อการบ้านอยู่ในหนังสือหน้าที่29นะครับ ข้อที่2กับข้อที่9หน้าที่30ทำข้อ5หน้าที่31ทำข้อ3กับข้อ10ลอกโจทย์ลงในสมุดและแสดงวิธีทำด้วยนะครับ ทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะครับเรามาดูตัวอย่างการบ้านเรานะครับ เรามาดูตัวอย่างการบ้านในหน้า29ครับครูก็ได้ยกตัวอย่างข้อ8ในหน้า29มาครับเราก็มาทำไปพร้อมๆกันครับ51คูณ3ส่วน4ข้อนี้เป็นรูปแบบอะไรครับเป็นจำนวนนับคูณกับเศษส่วนครับ เราก็นำจำนวนนับเนี่ยมาคูณกับตัวเศษครับก็คือ51คูณ แล้วก็ส่วนคงเดิม5เพราะว่าเอา51ตั้งคูณด้วย3ครับ3 1เป็น3 3 5 15ฉะนั้นจะได้เป็น153ส่วน4 153 ส่วน 4เนี่ยเป็นเศษเกินเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับโดยการนำ153ตั้งหารด้วย4 4อะไรใกล้เคียงกับ15ครับ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 4 16มันเกิน15ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้แค่3 4 3เป็น12ลบกันเหลืออะไรครับเหลือ3ก็ดึง3ลงมา4อะไรเป็น33หรือใกล้เคียงมีไหม4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4 9 36มันเกินเราก็ใช้แค่4 8เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เป็น38เศษ1ส่วน4ครับ ดูข้อต่อไปกันครับขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยนะครับข้อต่อไปเป็นการที่เศษส่วนคูณกับจำนวนนับก็คล้ายๆจำนวนนับคูณกับเศษส่วนนะครับ9ส่วน11คูณ8เท่ากับ9คูณ8 8 11ส่วนมันคือ11 11สามารถตัดอะไรได้บ้างครับตัด88ได้นะครับ11อะไรเป็น88 11 8เป็น88เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ8หายไปเหลือ1แล้วก็9คูณ8เท่าไหร่ครับ9 8 72ครับ9คูณ8กับ72ส่วนมันมีส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเราไม่นิยมเขียนครับเพราะว่า72ส่วน1ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ72อยู่ดีนะครับเรามาดูตัวอย่างการบ้านในหน้าที่31นะครับครูก็ยกตัวอย่างข้อ8มานะครับข้อ8โจทย์ว่าไงครับโจทย์ก็คือเศษ5ส่วน8คูณกับเศษ2ส่วน15ข้อนี้เป็นการที่เศษส่วนคูณกับเศษส่วนแล้วก็นำเศษมาคูณกับตัว5ก็ตัวส่วน 5 2เป็นเท่าไหร่ครับ ห้องแม่5ครับ5 1 5 5 2เป็น10ครับหรือใครจะท่องแม่2ก็ได้ครับ เป็น15คูณกับ8 8 5 40 8 1เป็น8 8บวกกับ4เป็น เราสามารถทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับโดยการนำ10มาหาร ทั้ง ตัวเศษและก็ตัวส่วนครับ10 1เป็น10 10 12เป็น120ครับ วันนี้จะตอบ เศษ1ส่วน12นะครับ หวังครูก็ได้ยกตัวอย่าง แบบฝึกหัดในการบ้านของนักเรียนมาแล้วครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ทำการบ้านส่งครูเหมือนเดิมนะครับ นี้ครูก็ขอจบ